สวัสดีครับ Yee Natt On-Air มาอีกแล้วครับ เทปที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ RCA ครับร้านอะไรนะเขาชื่อร้านอะไรหยี สบายดี
ไม่ กินสบายดีอร่อยจังนะเนี่ย
สบายดีอร่อยจังนะครับเราก็ทานอาหารเสร็จหมดแล้วนะฮะอาหารบนโต๊ะก็หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปทักทายกันหยีนะ
ใช่เหรอ ร้านชื่ออะไรวะ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ขึ้นไปดูกันว่าออดิชั่นกันเขาออดิชั่นกันยังไงแต่จริงๆรอบนี้เนี่ย
เป็นรอบพิเศษ
มันเป็นรอบพิเศษครับมันเป็นรอบของดาวมหาลัย นี่คือเหตุผลที่ว่าแน็ตเลยชวนผมมา
โอ้
เราก็เลยมาเราจะขึ้นไปดูว่าออดิชั่นเขาทำกันยังไง
ใช่นะครับว่า AF กว่าจะมาเป็น AF ได้เนี่ยต้องทำไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
ครับตอนนี้นะเราก็กำลังจะขึ้นไปชั้น3 House RCA ก็จะเป็นห้องออดิชั่นห้องใหญ่ นะครับบัตรผ่านประตูเราไม่มีเราใช้หน้าตาเรา <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปเลยครับตามมาเลย
ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปแล้วฮะตอนนี้บันไดสู่ความฝันครับกำลังจะขึ้นไปแล้วเรียบร้อย
เราจะไปเป็นดาวโดดเด่น
ไปครับ
จริงๆที่อยู่นี้ก็คือโรงหนังที่ทุกคนรู้จักกันดี
คือโรงหนัง House RCA
House RCA
ข้างหน้าจะเป็นหนังโรง UMG ซึ่งเป็นฉายหนังปกติ
แล้วข้างบนฉายหนังพิเศษ
หนังอินดี้
อินดี้
หนังพิเศษดูที่บ้าน
โอเค หนังอินดี้นี่คือเป็นหนังพวกที่ไม่มีใครรู้จักว่างั้นเถอะ
เป็นหนังนอกกระแสหรือหนังที่ได้รับรางวัลจากเทศกาลหนังต่างๆนะครับ ปิดทำการ
ปิดทำการนะครับเรามาจบแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่ครับเขียนต่อว่าเนื่องจากใช้เป็นที่การเลือก Academy Fantasia 8 นะครับ
ครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกไปเข้าไปข้างในกันเลย เอาละครับนี่เราก็ดึงตัวน้องๆเขาออกมาแล้ว
ไปแล้ว จากโรงหนัง
ตอนนี้มา น้องมาเป็นกำลังใจให้คนที่มาแข่งขันถูกต้องครับมาออดิชั่นเรามาสัมภาษณ์กันเดี๋ยวว่าน้องเขารู้สึกยังไงบ้างเป็นไงนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับคุณ
เป็นรุ่นน้อง
อ๋อมาค่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงลืมแนะนำตัว นี่น้องน้ำแข็งครับนี่นัตตี้
ค่ะ
นี่น้องมีนจะบอกทุกคนว่าผมเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรก
ผมไม่เคยดูเลย
ไม่ดูในทีวีไงเฮ้ยตัวจริงดูดีทุกคนเลยอะ
ผมดูประจำ น่ารักมาก
น้องมีนอะแบบเมื่อก่อนดูนี่โอ้โหตัวอ้วนนะ เฮ้ยมันน่ารักอะ
ตอนนี้สวยมากจริงๆอะ
สวยมากเลยสวยมากเลย
ตอนนี้สวยขึ้น เยอะเลยสวยขึ้นเยอะเลย
เรามาวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
ก็มาให้กำลังใจน้องๆที่แบบว่าเขาเป็นตัวแทนสถาบันค่ะ
วันนี้คือรอบตัวแทนสถาบัน
ใช่ค่ะ
ประมาณว่าดาวและเดือนแต่ละ
คือแบบหัวกะทิ
นักร้องโรงเรียนใช่
เข้าไปแล้ว
ใช่
ที่ร้องเพลงดีๆของแต่ละมหาลัยอะไรประมาณนั้น
อ๋อคือตอนนี้ก็ถ้าเกิดน้องๆกลับไปก็เป็นนักร้องดีแต่ละมหาลัยนะ
คงจะไม่ใช่แล้ว
นี่หนูเป็นตั้งแต่อนุบาล
เฮ้ย
แล้วบรรยากาศเป็นไงฮะเหมือนตัวเองย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า
มันเดจาวูเบาๆพี่รู้ป่ะตรงยิ่งมายืนตรงนี้หนูยิ่งเดจาวู
รู้สึกไหม เดจาวู
จริงเหรอ
เพราะว่าหลังจากที่รับบัตรเสร็จแล้วเขาก็ลากออกมาตรงนี้แล้วก็มายืนสัมภาษณ์แบบรู้สึกยังไงบ้าง ตรงเนี้ย
อ่า
ใช่
จริงเหรอคือรับบัตรเสร็จแล้วตอนนั้นคือแบบรู้ตื่นเต้นเลยไหม
ใช่ค่ะตื่นเต้นแล้วตอนแรกไม่ตื่น
มันเหมือนกันกับตอนนั้นที่พวกพี่ได้รับคัดเลือก พวกพี่พอได้รับคัดเลือกเสร็จปุ๊บ
แต่ได้คนละ feel กันเราไม่ได้ไปร้องเพลง
คนละ feel กันคนละคนน้องร้องเพลงกันนะ
แล้วพี่คัดเลือกยังไงพี่
ของเราตอบคำถาม
พี่ก็ไปพูดเลยว่าร้านกาแฟในฝันของพี่เป็นยังไง
เหมือน
ก็สร้างภาพให้เขากรรมการเห็นแต่น้องคือน้องต้องร้องเพลงให้เขารู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยอิน
ก็โม้ไป คนละ feel
คนละ feel กันแล้วพี่ก็มายืนข้างหลังอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าสัมภาษณ์อารมณ์เดียวกับน้องๆอ่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้ก็คือผมกับเพื่อนๆก็อยากจะรู้กันว่าแบบ AF เป็นยังไงอะไรยังไงสัมภาษณ์กันยากไหม
อืม
แต่ดูแล้วท่าทางนี้ดูยากเหมือนกันนะตอนที่น้องๆแข่งกันเนี่ยมีกี่คน
โอ้ย
โอ้ตอนเข้ามาในบ้านตอนนั้น100 คนเลยครับพี่
100 คน
ไม่ก่อนที่เราจะเข้าบ้าน
มีเป็นพันเลยหลาย
เอาเขาเรียกว่า
เป็นพันหลาย
พันเลยหลาย
ผู้
พัน
พัน
สมัครเลยผู้สมัครคนสมัคร
โอ้ เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเป็นหมื่นค่ะ
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
เป็นหมื่นคนเนาะ
เป็นหมื่นคน
เป็นหมื่น
เราเท่าไหร่นะ900
ประมาณนั้น
เป็นหมื่นแต่ว่าเนี่ยสามคนนี้เป็นเหมือนกันคือเราเป็นตัวแทนภาคกลาง
ครับ
สมัครที่นี่เฮาส์ที่นี่
ก็คือภาคกลางแต่ละภาคก็จะมีโควต้าหายไปว่ามีคน
ใช่ แต่ว่าตอนรุ่นเรานี่จะเป็นเหนืออีสานใต้อย่างละห้า
อ๋อ
แล้วก็ ภาคกลาง30 กว่าคน
อ๋อคือที่ไปอยู่แต่ละภาคเนี้ยก็ไม่ใช่ว่ายังจะได้นะ
ใช่
ก็ต้องรอก็ต้องเข้ามาคัดอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง
คือที่
ใช่
เสร็จปุ๊บก็เข้าบ้าน100 คน
พี่เห็นเคย
เข้าบ้าน
100 คนคัดเหลือ12อีก
ดูอยู่
เข้าบ้าน100 คนมันไม่วุ่นวายที่เข้าไป 12 คนยังวุ่นวายเลย
วุ่นวายมาก ตีตายครับ
มา
จริงเหรอแล้วนอนกันยังไงวะ
แย่งกันกินแย่งกันนอน
คือหมายว่าแบ่งนอนกัน50เนาะ
แบ่งน้อย50 ยืน
เป็นโรงนอน
น้องเล่น
50 50โซฟา
ไม่เชื่อเลยทำหน้าเชื่อจริงจัง
ตกใจเอ้ยใช่เหรอวะ
ตกใจเออของเราแค่ 12 คนยังวุ่นวายเลย
รู้ว่า 12 คนยังวุ่นวายเลย
เออ
พี่จะดูรอบน้องๆ100 คนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่รอเมื่อไหร่รายการที่แม่งจะเริ่มทีรู้ข่าวว่า
เขาต้องทำ Coffee Master ก่อนใช่ไหมพี่
ใช่จริงๆ
ใช่
Coffee Master มาก่อน F7 เสร็จปุ๊บมันก็จะแบบว่านะ
แล้วมันก็มีลมพายุมา แล้วก็ต้องเลื่อนไป
อายุ อัคคีภัยแล้วเราก็เลยมาดูแล้วมานั่งดู
ใช่
F7 น้องๆร้องเพลงกันอะไรกันยังไง
อ่ะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วใช้เพลงอะไรออดิชั่นเผื่อคนที่ดูอยู่อยาก
จำได้ปะ
จำได้จำได้
จำได้ปะ
จำได้จำได้
จำได้
ผม
น้องน้ำแข็งก่อน
ร้องเพลงนางแมวครับของไม่พี่วงเดอะซันครับ
จริงเหรอ
คือนางแมวยุสวัสดิ์
คือไอ้น้ำแข็ง
แล้ว
กวนเท้ามากตอนที่แบบมาออดิชั่นคือมันเป็นคนแบบ
อ่า
ดูเลวอ่ะดูเลวอ่ะคือแบบ
ดูแล้ว
พี่ครับแบบผมแบบถือกีตาร์มา
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ฮะ
เป็นตัวของตัวเองรอบที่น้องมาคัดเลือกที่ได้ดู
จริงเหรอพี่
ที่จำได้คนเดียวจำน้ำแข็งได้ก็หัว
ทรงผมนี้ทรง
แล้วก็แบบไม่แล้วแบบเดินมาแบบมาดแบบว่านะ
อ่าอ่า
ไม่
เฮ้ยผมดูเร็ว
จะฟังไม่ฟัง
ขนาดนั้นเลย
จะเล่น
แล้วคือเขาเท่อย่างหนึ่งคือกรรมการถามเขาว่าจะเข้าบ้านเขาพร้อมไหมเขาบอกว่าไม่พร้อมแล้วมา
ครับ
ไม่พร้อมแล้วมาทำไม
ทำไม
นั่นแหละดิพี่ผมก็งงเหมือนกัน
แล้วมา เออ
แต่ได้มาแล้วพร้อมไหม
แต่ได้ ก็พร้อมแล้วครับตอนนี้
พร้อม
พร้อมพร้อม
แล้วน้องนัตตี้อ่ะ
ดีครับ
ค่ะหนูใช้เพลงความจริงที่ปวดใจของพี่บัญชารอบแรก
โอ
ข้อสักท่อนได้ไหมไหน
ย
โอเคค่ะ
จะยอมหนี ไป เองจะ
ค่ะ
เฮ้ยลิงโทนลิงโทน
ไอ้
สามารถโหลดได้
คือถ้าอยากฟังไปหาฟังนัตตี้
สุดยอด แล้วน้องมีนน้องมีนน้องมีน
ค่ะใช่รอบแรกรอบแรก
เพลงแรก
เพลง Who Have Known ค่ะของลิเลียเลน
อ๋อแล้วรอบสุดท้ายอ่ะ
รอบสุดท้ายเพลง Superstar
อ๋อโอเคสุดยอดมากๆอาแน็ตวันนี้เราสัมภาษณ์น้องพอแล้วเดี๋ยวน้องก็ต้องไปช่วยไปให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะ
โอเค ได้อืม
วันนี้มาเป็นคือ ถ้าเป็นผมนะผมเข้ามาเจอน้องๆที่แบบเฮ้ยเคยมาก็แบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเราเข้ามาใหม่อ่ะเราแบบว่าเราอยากจะเรียนรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยมีคนมาถามเยอะป่ะ
อ่า
มีครับน้องๆเข้าปรึกษาอะไรเงี้ยครับก็ให้คำตอบไป
ใช่ไหม
ก็บอกไปใช่ไหม
ได้โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากน้องๆขอบคุณทุกๆคนขอบคุณครับพี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราไปดูกันว่าจะพาเราไปเจออะไรต่อไป
ครับ